เปิดประวัตินางชีฮูหยินวีรสตรีผู้รักษาเมืองตันอียง แห่งสามก๊ก นางชีฮูหยินเป็นหนึ่งในวีรสตรีที่มีอยู่เพียงไม่กี่คนในวรรณกรรม สามก๊ก นางชีฮูหยินเป็นภรรยาของซุนเซียง เขาผู้นี้เป็นบุตรชายของซุนเซ็กแห่งง่อก๊ก และเป็นน้องชายของซุนกวนภายหลังสิ้นซุนเซ็กซุนกวนขึ้นครองราชย์แทนได้ไม่นานก็ส่ง ซุนเซียง น้องชายไปเป็นเจ้าเมือง ตันอียง โดยไม่คาดคิดว่าเมืองตันอียงจะเป็นสถานที่ซึ่งซุนเซียงต้องจบชีวิต หากเมืองตันอียงก็รอดจากการถูกยึดได้เพราะผู้หญิงอย่าง นางชีฮูหยิน ในวรรณกรรม สามก๊ก กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ไว้ว่า ฝ่ายซุนเซียงน้องซุนกวนซึ่งไปกินเมืองตันอียงนั้น มีใจหยาบช้าเสพสุราร้ายกาจนักมิได้ปราณีแก่ขุนนางทั้งปวงแลทำโทษตีโบยต่างๆอิหลำกับไต้อ้วนผู้เป็นปลัดมีใจขึ้นโกรธเจ็บแค้น จึงไปคบคิดกับเบียนหองซึ่งเป็นคนสนิทของซุนเซียง คิดจะฆ่าซุนเซียงเสีย ครั้นอยู่มาถึงกำหนดเข้าปีใหม่เป็นประเพณีขุนนางทั้งปวงจะเข้ามาคำนับซุนเซียงจึงให้แต่งโต๊ะที่จะเลี้ยงขุนนาง นางชีฮูหยินซึ่งเป็นภรรยาซุนเซียงนั้นรู้ในการเสี่ยงทายว่าร้ายแลดี จึงเสี่ยงทายดูก็แจ้งว่าเวลาเช้าพรุ่งนี้สามีเคราะห์ร้ายนัก จึงว่าแก่ซุนเซียงว่าเวลาเช้าท่านจะออกเลี้ยงโต๊ะขุนนางที่ศาลากลางเหมือนอย่างทุกครั้งนั้น ท่านอย่าออกไปเลยเคราะห์ร้ายนักอยู่ ซุนเซียงได้ฟังดังนั้นก็ไม่เชื่อ ถึงเวลาเช้าก็ออกไปเลี้ยงขุนนางณศาลากลางครั้นขุนนางคำนับกินโต๊ะแล้วต่างคนต่างไป ซุนเซียงก็กลับเข้ามาพอถึงประตูจะเข้าไปข้างในเปียนหองคนสนิทซึ่งเดินมาข้างหลังเห็นซุนเซียงประมาทมิได้ระวังตัว ก็ชักดาบซึ่งซ่อนมานั้นฟันซุนเซียงล้มลงตายอยู่กับประตู อีหลำกับไต้อ้วนก็กลับจับเปียนหองว่าเป็นขบฏทำร้ายแก่ซุนเชียงให้เอาไปฆ่าเสีย แล้วก็เก็บเอาเข้าของทรัพย์สมบัติของซุนเซียงรวมไว้ แล้วอีหลำให้หาตัวนางชีฮูหยินมาว่า บัดนี้เปียนหองคิดมิชอบเป็นขบฏฆ่าสามีท่านเสียข้าพเจ้าก็ได้แก้แค้นแทนท่านให้เอาเบียนหองไปฆ่าเสียแล้วตัวท่านเป็นผู้หญิงควรจะปฏิบัติตามเรา แม้มิยอมเป็นภรรยาเราเราก็จะฆ่าเสีย นางชีฮูหยินจึงทำกลอุบายตอบว่าตัวข้าพเจ้าเป็นหญิงหาสามีมิได้ เป็นที่คนทั้งปวงดูหมิ่นซึ่งท่านเมตตาจะเลี้ยงข้าพเจ้าเป็นภรรยานั้นก็ควรอยู่แล้ว แต่ทว่าผัวข้าพเจ้าตายใหม่ๆใจยังไม่ปกติขอท่านได้งดก่อนข้าพเจ้าจะแต่งโต๊ะเซ่นวักสามีตามประเพณีแล้ว จึงจะปฏิบัติตามท่านอิหลำได้ฟังดังนั้นมีความยินดีนัก ก็กลับไปยังที่อยู่ นางชีฮูหยินจึงให้คนลอบออกไปหาซุนโก และเปาเอ๋งซึ่งเป็นคนเก่าของซุนเซียงเข้ามาแล้วร้องไห้บอกว่า บัดนี้อิหลำไต้อ้วนสองคนนี้คิดอ่านให้เปียนหองฆ่าซุนเซียงถึงแก่ความตาย แล้วเก็บเอาทรัพย์สิ่งของทั้งปวงไว้เป็นอาณาประโยชน์ แล้วมีหนำซ้ำจะมาข่มเหงเอาตัวเราไปเป็นภรรยาอีกเล่า บัดนี้เราจะทำเปนว่ากล่าวอ้อนวอนไว้มิให้ขัดใจ แลตัวท่านทั้งสองเป็นที่รักใคร่ไว้วางใจ จงได้อนุเคราะห์แก่เราเหมือนเอ็นดูซุนเซียงผู้ตายให้มีหนังสือบอกไปถึงซุนกวนผู้พี่ให้แจ้งเหตุผลทั้งนี้ด้วย แลตัวเราก็จะคิดอ่านเพทุบายฆ่าอิหลำไต้อ้วนสองคนนี้เสียให้ได้ ซุนโกเปาเอ๋งได้ฟังดังนั้นจึงตอบว่า ข้าพเจ้านี้เป็นข้าเก่าของซุนเซียง ซุนเซียงได้เอ็นดูกรุณาคุณหาที่สุดมิได้ ครั้นรู้ว่าอิหลำไต้อ้วนทำร้ายแก่สามีท่าน ก็คิดจะแก้แค้นแทนคุณอยู่แล้วก็ลาออกมายังที่อยู่จึงแต่งหนังสือตามเหตุผลทั้งปวงให้คนถือไปแจ้งแก่ซุนกวน ครั้นรุ่งขึ้นวันหนึ่งนางชีฮูหยินให้หาซุนโกเปาเอ๋งเข้ามาแอบอยู่ริมเตียงนอน จึงแต่งโต๊ะเซ่นไหว้สามีตามประเพณีเสร็จแล้ว ก็อาบน้ำแต่งตัวคอยท่าอยู่ครั้นเวลาค่ำนางชีฮูหยินจึงให้ไปเชิญอิหลำมากินโต๊ะ แอส่งรินสุราให้เสพเมาแล้วก็ทำเป็นประหนึ่งรักใคร่ประคองตัวเข้าไปข้างใน แล้วซุนโกเปาเอ๋งก็ถอดดาบวิ่งมาฟันอิหลำถึงแก่ความตาย แล้วนางชีอูหยินจึงให้คนไปบอกไต้อ้วน ว่าวันนี้เป็นวันดีขอเชิญท่านไปกินโต๊ะ ไต้อ้วนสำคัญว่าจริงก็รีบมาครั้นถึงประตูข้างในซุนโกเปาเอ๋งก็จับตัวข้าเสียแล้วก็คุมทหารรีบไปจับบุตรภรรยาพรรคพวกอิหลำไต้อ้วนฟันเสียสิ้น ฝ่ายซุนกวนเมื่อทราบข่าวด้วยความโกรธ จึงยกทหารรีบมาเมืองตันอียงแต่นางชีฮูหยินได้จัดการสังหารอิหลำและไต้อ้วน และสั่งให้ตัดศีรษะของทั้งสองคนมาเซ่นไหว้ซุนเซียงเรียบร้อย ทำให้สามารถรักษาเมืองตันอียงไว้ได้ ซุนกวนก็มาช่วยจัดการเก็บบรรดาสมุนตกค้าง และรับนางชีฮูหยินผู้เป็นน้องสะใภ้กลับเมืองกังตัง